เดินทางเกือบ 50 กิโล เพื่อไปดูเครื่องปั่นขนม ที่ตัดสินใจไปดู เพราะว่าเจ้าของเขาโพสต์ขายในราคาที่แบบ Bua พอรับไหว แต่มันไม่ได้เป็นของจากมือหนึ่ง ยังไงอะ เขาซื้อเครื่องต่อมาจากพี่ชาย แต่เขาไม่ค่อยได้ใช้เลยโพสต์ขายต่ออีกที พอเข้าถึงอำเภอดอยสะเก็ดเลยแวะเข้าปั๊ม เลยซื้อน้ำอัดลมมาหนึ่งแก้ว พอมาถึงเขาก็สาธิตให้ดูว่าวิธีการใช้เครื่องปั่นใช้ยังไง ขนมกลมๆ มันน่ากินมากเลยซื้อมาชิม ที่ซื้อมาจะเป็นรสมะพร้าว รสชาติจะออกเป็นพายกรอบ แต่กลิ่นมะพร้าวชัดมาก หอมมาก นั่งกินเพลินๆ แป๊บเดียวก็จะถึงบ้านละ ขากลับแวะกินข้าวราดแกงที่ปั๊ม เมนูละ 10 บาท